สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขารบกวนฝากช่องนิดนึงนะคะ พี่ขาช่วยกดติดตามช่องแชมป์พระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขาพอดีเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ พี่ขาช่วยฝาก กดถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ พี่ขารับประกันนะคะ พี่ขาช่องนี้ขายจริงส่งจริงค่ะพี่ขาสบายใจได้เลยนะคะ พี่ขามาจากพี่จ๋ารายการแรกนะรายการแรกพี่ขาจะเป็นสายคาดเอวนะพี่นะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่ขาพี่ดูความเก่าของเชือก พี่ดูความเก่าของเชือกนะพี่นะนะคะ อันนี้ จะมีห้อยมาพี่นะคะ อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่ตรงกลางจะมีอยู่หนึ่งลูกนะ อันนี้เป็นประคำนะพี่นะประคำหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะแต่ทรงๆเหมือนเป็นประคำนะพี่นะคะ เป็นสายคาดเอวเก่าๆพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสายคาดเอวเก่าๆนะพี่นะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่700 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าเป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อยันเป็นเสื้อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นเสื้อหลวงพ่อเดิมเขาเรียกว่าอะไรนะฝ่าเท้านะพี่นะเป็นฝ่าเท้าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ800 บาทจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์พี่นะคะแล้วก็จะเป็นฝ่าเท้าของท่านนะพี่นะ อาจจะมีตาปั๊มพี่จะมีตาปั๊มนะพี่นะส่วนข้างๆจะมีเชือกมัด2จุดพี่นะคะ อันนี้อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้จ้ะนะคะพี่จ๋าอันนี้นะหนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะเป็นเสื้อนะคะ พี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเนี่ยค่ะ จะมีฝ่าเท้าของท่านนะพี่นะขออภัยนะถ้าเกิดเราพูดจาไม่สุภาพนะพี่นะนะคะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมพี่รอยฝ่าเท้านะพี่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะพี่นะ 0840659180จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะ0840659180จ้ะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อท่าพี่นะคะ ด้านหลังจะมีผีสีผึ้งพี่600 บาทจ้ะ ด้านหน้าเป็นภาพถ่ายด้านหลังจะเป็นสีผึ้ง600 บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะพี่อยู่ในกรอบนะอันนี้600 บาทจ้ะ สมเด็จอยู่ในกรอบถักลวดนะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบสมเด็จที่ใดนะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะพี่600 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่เขาเรียกว่าพระปุหนังหรือพระกุนะพี่นะ600 บาทเช่นกันจ้ะ เป็นพระกุหนังเป็นพระปุหนังนะพี่นะพระกุพระปุหนังไม่ทราบว่ากุไหนจังหวัดอะไรนะพี่นะ600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้700 บาทจ้ะ เป็นลายเหมือนหลวงพ่อทบนะพี่นะเพราะว่าเหมือนเป็นลายธงชาตินะพี่เพราะว่าเป็นลายเหมือนธงชาตินะพี่นะเนี่ยค่ะเป็นกรอบจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะ700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะ โอเคไหมจ๊ะพี่ส่วนรายการนี้พี่เป็นพระปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะ600 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่พี่600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้พ่อทวดหรืออะไรเอ่ยเนื้อว่านพี่500 บาทจ้ะ เป็นเนื้อว่านนะพี่นะเนี่ยค่ะ ตามภาพนะพี่นะคะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ เป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดนะพี่นะเป็นหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะพี่นะความยาวนะเพราะเป็นยันตุ๊กตานะพี่นะความยาวประมาณ10 นิ้วพี่นะคะเกือบเกือบ10นะพี่นะเกือบเกือบ10พี่นะคะ มีรอยจานนะพี่นะเนี่ยค่ะทั้งบอกทั้งด้ามพี่นะคะ พี่จ๋า1,500 บาทจ้ะนะคะ จะเป็นสีวลีนะพี่นะเป็นทรงปลายแหลมพี่ไม่ใช่พี่ขออภัยค่ะเป็นพระแม่ธรณียืนม้วนผมนะพี่นะหรือว่าก้าวผมนะพี่นะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นสันมีดนะพี่นะคะเป็นทรงปลายแหลมนะพี่เป็นทรงปลายแหลมพี่ค่ะนะคะรอยจานอักขระชัดเจนนะพี่นะเนี่ยค่ะ เป็นของหลวงพ่อกลวยนะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะพี่จ๋ารบกวนฝากช่องนิดนึงนะคะพี่ช่วยติดตามช่อง แชมป์พระเครื่องนะพี่นะแชมป์พระเครื่องจะพี่จ๋ารับประกันพี่ขาขายจริงจริงนะ พอดีเป็นลูกพี่ลูกน้องนะพี่นะก็ตกงานจะพี่จ๋าช่วยอุดหนุนหน่อยนะพี่นะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะพี่นะอันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ แชมป์พระเครื่องนะพี่นะแชมป์พระเครื่องพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาพี่วัดพะเนียงแตกนะพี่นะรายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะพี่มีรอยจานนะเป็นตะกรุดเก่าๆพี่ไม่ทราบที่นะพี่นะมีรอยจานพี่ดอกนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ดอกนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงปู่บุญจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงปู่บุญนะพี่ขาตามสภาพนะพี่ขานะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่เม็ดข้าวเม่าพี่ เป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่ เม็ดข้าวเม่าพิจิตรนี้นะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋ารายการนี้นะ เขาบอกว่าเป็นแป๊บนึงพี่ เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ พระท่ากระดานพี่เป็นพระท่ากระดานนะ พิมพ์งวงช้างนะพี่เป็นพิมพ์งวงช้างนะพี่เนื้อจะออกสนิมแดงหน่อยๆนะพี่นะเนื้อจะออกสนิมแดงหน่อยๆพี่จ๋า900 บาทจ้ะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ลงรักทองเห็นไหมลงรักทองพี่ดูความเก่าพี่ดูคราบกุนะพี่ดูคราบกุพี่ดูคราบความเก่าพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นพิมพ์งวงช้างนะพี่เขาบอกว่าเป็นพิมพ์งวงช้างนะพี่นะรายการนี้900 บาทจ้ะพี่รายการนี้900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะ เป็นพระท่ากระดานนะคะพี่พิมพ์งวงช้างนะ900 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมพี่700 บาทจ้ะ เหรียญฉลุหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะพี่ตามภาพนะสวยงามมากพี่700 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงพี่600 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ 600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่หลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จหลังหลวงพ่อกลวยไหมใช่พี่600 บาทจ้ะนะคะเป็นสมเด็จหลังพ่อกลวยนะ600 บาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่พี่500 บาทพอจ้ะอันนี้แม่ค้าเปิดแบ่งปันนะเพราะส่วนตัวเองแม่ค้าก็ไม่ทราบที่นะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆนะพี่นะ500 บาทจ้ะ เจ้าสัวปู่บุญพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนพี่ เป็นเหรียญปู่รอดพี่วัดบางน้ำวนนะพี่นะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าปู่ไข่วัดเชิงเรียนห่วงเชิงเรียนห่วงเชื่อมนะพี่นะ500 บาทจ้ะ ปู่ไข่วัดเชิงเรียนห่วงเชื่อมนะพี่500 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่นะคะอันนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าเหรียญฉลุจับขอบนะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือพี่600 บาทจ้ะ เป็นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะจับขอบพี่ฉลุอย่างนี้เลยนะคะพี่600 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบนะพี่นะทรงเหมือนพระพุทธนะพี่นะยืนอยู่จ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยไม่ทราบนะพี่นะรายการนี้นะนะคะ ด้านหลังจะเป็นทรงปิดตาอย่างจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเพชรพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบพ่อเพชรหลังยันนะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญปิดอาเป็นรูปหล่อเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะปิดตาไม่ทราบที่พี่ เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะ500 บาทจ้ะองค์นี้เช่นกันจ้ะพี่ไม่รู้ที่นะ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะพี่นะเนี่ยค่ะ500 บาทจ้ะปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดจ้ะพี่600 บาทจ้ะฝังตะกรุดทองคำนะพี่นะ เนี่ยค่ะ600 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขพี่วัดตโนดหลวงพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าพระร่วงจ้ะ พระร่วงนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะพี่นะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพี่หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะ500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ปลายทาง50 บาทพี่พ่อทวดเนื้อว่านจ้ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่นะใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่รู้นะคะ ไม่ใช่มั้งคะพี่นะคะ วัดช้างให้หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพี่500 บาทจ้ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ ปิดตาเนื้อเมกะพัดพี่นะคะ เป็นพิมพ์สองหน้านะพี่600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อผางของพี่นะคะ500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ อันนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อปู่เอี่ยมพี่ไม่แน่ใจว่าสะพานสูงหรือเปล่าเอาว่าสะพานสูงจ้ะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทนะนะคะ รูปหล่อปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะพระกิ่งจ้ะพี่ พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะนะคะ 500 บาทจ้ะพี่ อุปคุปจ้ะพี่ถือบัวนะ อุปคุปถือบัวพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะ พี่ๆขารบกวนอีกนิดนะคะ พี่ช่วยกดติดตาม แชมป์พระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขาเข้าไปดูเข้าไปชมได้นะพี่นะ รับรองค่ะพี่ขาขายจริงส่งจริงนะพี่นะ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ พี่ทั้ง2ช่องนะทั้งแชมป์พระเครื่องแล้วก็การะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาสนใจยังไงภาพไม่ชัดภาพเบลอตามไม่ทันนะ 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะแม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ 084-065-9180 นะ รบกวนคุณลูกค้าที่น่ารักทั้งหลายนะคะ พี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ แล้วก็ช่องแชมป์พระเครื่องด้วยนะคะ พี่ EP นี้มีแค่นี้นะคะ พี่สวัสดีจ้า